ไม่รู้ว่าดูดีหรือเปล่า พ่อเดียวเป็นคนดี
ถูกลูก
อย่ามาว่าพ่อเดียวนะเดียวตีตายเลย
ถูกลูก ถูกลูก
น่ารักจังพอลูกคู่นี้เอ้ยหมอควักอะไรอ่ะ
ไฟฉายไฟฉาย
อ๋อตกใจนึกว่าจะตรวจภายใน
วัดเปล่าวัดเปล่าหมอ วัดเปล่า
ไม่วัดครับไม่วัดครับ
โอเค
หมอมีแค่ไฟฉายครับ
ป๊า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 เดี๋ยวมีเรื่องจะบอกด้วย
โทษทีผมมีเสาไฟฟ้าโทษที
โอเคครับ
ว่าไงลูก
ป๊าป๊าไปทำใครอกหักหรือเปล่า
ทำใครอ่ะ ทำใครอ่ะลูก
ป๊าป๊าได้คุยกับใครดีไหมอ่ะ
ไม่ค่อยได้คุยกับใครอ่ะไม่คุยกับใครเป็นเดือนแล้วตั้งแต่มีอีสปอร์ตเนี่ย
แล้วทำไมเขาเสียใจแปลว่าไม่ใช่ป๊าเหรอ
จริง ใครหมายถึงใครล่ะ
ป๊าป๊า
ไปตกปลามาเหรอลูก
ป๊า
เอ้า ที่ตกปลาใครล่ะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ปลา วาน
อ๋อที่พ่นน้ำออกจากหลังอะนะ อ๋อเออว่ะ
ป๊าได้คุยกับเขาดูดีไหม
ทำไมอ่ะ ป้าไม่ค่อยได้คุยกับเขาแล้วเป็นนานแล้ว
เดี๋ยวเขาร้องไห้
ทำไมอ่ะ ฮะ
จริงๆ
เขาซ้อมให้เหรอซ้อมอะไรลูก
เขาร้องไห้
อ๋อ
เจลหายดีแล้วหมอ เขาร้องไห้ได้เลยแต่เจลไม่รู้ว่ามันคือป๊าหรือเปล่าคนที่เขาร้อง
นอนหน่อยครับ
น่าจะป้าแหละลูก
พี่หลงมาไหมครับพี่วันนี้
เขาบอกว่าเขาเห็นรูปอะรูปพี่เกลลงทวีตแน่เลย
เออลูกเชี่ย
เอา
อ้าว
จะไปรู้ไหมล่ะบ้า ถ้าเดวรู้เดวก็คงไม่นี่หรอก
ประมาณ2,000
ป๊าบ๊า
อะไร
เดวไม่ผิดนะ
ไม่ถีบอะไรไม่ถีบอะไร
เดวไม่ได้เป็นคนผิดไง
เกล
ฮะ
ไม่ถีบไม่ต้องถีบรถหรอกลูก
ไม่ผิด
ก็ไม่ถีบไงลูกก็ไม่ต้องถีบ
ก็ไม่ผิดนายอ่ะ
แล้วจะถีบทำไมล่ะ
วิหนุ่มทักมา
นี่มา
ฮะ
ขึ้น บันไลกูอีกอะ ไม่ไร ลูก ชิวๆ
ป๊าบ๊าเขาร้องไห้เขาบอกเดี๋ยวว่าจะบอกเขาว่า
แต่หนูว่าผิดหนูทำป้าเกมเนี่ย
เดี๋ยวไม่รู้ว่านี่ป๊าเดี๋ยวรู้ว่าป๊าไม่คุยกับเขาแล้ว
เอางี้ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวบอกเขาว่า
ลูกฟังไม่เป็นไรหาใหม่ได้
ต้องวะ ไม่เอาแต่เขาเสียใจอ่ะ
หมายถึงลูกอะหาใหม่ได้
อ้าวป๊าจะหาลู ใหม่เหรอ
อ้าว คนผิดก็ต้องได้รับบทลงโทษ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาจะไม่ด่าแท้
ตายซะ ตาย
จะไม่ด่าตายเหรอ
เราเล่นเลย
แต่บ้าหาลูกที่น่ารักแบบนี้ไม่ได้ดีแล้วนะนะ
น่ากระทืบ
น่ารัก
เล่นกูหมดเลย
เราจะไปรู้เหรอรู้ว่าบ้าดูคนเดียวดิ
งั้นก็ต้องเชียร์ยูใส่สุดตัวแล้วแหละไม่เหลือใครแล้วนะบอกให้
ไม่ป้าต้องไปเคลียร์กับพี่ปาวานโดน
เคลียร์อะไรก็ไม่ต้องเคลียร์หรอกรู้แล้วนี่
บอกเขาสิว่ามันไม่มันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นต้องนั่งไป
เออเดี๋ยวค่อยเคลียร์เขาไม่ค่อยอยู่ในเมืองเหมือนกัน ทำไงเขาร้องไห้เลยเหรอร้องจริงเหรอ
ใช่เขาร้องไห้อยู่ตรงน้ำพุแล้วเดี๋ยวก็ไปตอบเขาเดี๋ยวบอกว่าพี่ต้องไปคุยกับเขาก่อนว่าเรื่องนั้นมันจริงหรือเปล่า ต้องไปคุยกับเขาแล้วค่อยมาร้องแล้วเขา
เรื่องไหน
ก็หายไปแล้วเขาก็ไม่ร้องเลยแล้วเดี๋ยวบอกว่าค่อยร้องทีเดียวตอนที่มันเป็นแบบความจริงมันชัดเจนแล้ว
อ้าว
ค่อยให้เขาร้องใหม่
อ๋อ เออเหมือนรู้นะว่าเขาต้องร้องใหม่
<laughs>
ก็หนูลงรูปปุ๊บข้อความปลาเด้งป๊อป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 เลยอะ ไอ้เหี้ยอะไรอะเดี๋ยว ที่
แล้วใครให้บ้าดูหลายคนน่ะเดี๋ยวก็ไม่รู้
ก็ปลาก็ต้องเผื่อไว้เผื่อเขาไม่เอาปลาทำไงอะ
ป้าต้องบอก ป้าต้องบอก เดี๋ยวต้องบอกป้าแล้วนะตอนถ่ายจะบอกว่าป้าได้ถ่ายรูป ครอบครัว
เออ งั้นไม่เหลืออะไรแล้วลูก
ดีนะเดี๋ยวไม่โพสแคปชั่นไปด้วยเดี๋ยวแค่ถ่าย
ลูกฟังปานะลูก
เฉยๆอ่ะ ฮะ
ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ป้าต้องอ้างไปดิป้าต้องบอกว่านี่ลูกขอดูเฉยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้น
เหลือแค่ยูใส ไม่เป็นไรสุดตัวไปลูกคนเดียวก็ได้สุดตัวไป
ป้าถ้าป้าเจ็บป้าก็จะแบบว่าเจ็บมากๆเลยนะครับ
โธ่
แต่ไม่เป็นไรหรอกป้าโดน
ไม่มีอะไรถึงตายหรอก
ใครๆก็ชอบป้าหน้าลิง
อ้าว ลูกเชี่ยนี่
เกลเป็นคนบอกเขาบอกพี่ดูสายด้วยว่าป้าหน้าดีให้ป้าถอดหน้ากากดู
แล้วเขาไปไหนเนี่ยเขาไม่อยู่เนี่ย
เขาน่าจะไปแล้วอะมั้ง มันดึกแล้วดูป้ามาดิ
เอาเหรอ อ้าว
ใครเขาจะดูล่ะ เห็นไหมไม่อยู่แล้ว
มิเกล
น้ำปัดดีน้ำ
อ้าวกลับไปแล้วเหรอ
นะ
อ่ะ
เดี๋ยวบอกสวัสดี
อ้าวสวัสดีเหรอได้ยินว่าฝันดีโอ้โห
โอ้
ใครเนี่ย
หูสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ เจอกันมิเกล
ครับผม
เจอกันนะ
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ผัวมิเกลครับ
อ๋อโอ้โหผัวมิเกลมิเกลมีผัวแล้วเหรอ
บ้าบอโทเจถูก
ถูก
เอ้ย
อย่าหาทำนะป๊า
ทำไม
ไม่ได้หนุ่มเดียวหาโมดี
ดุ่มบ้าอะไรหาไอ้นี่ให้ป้าก่อน อ้าว
วะ
อะไรวะน่ะ
ฮัลโหล
เขาต่อยกัน
อะไรหัวมึงดีจริงว่ะ
วิ่งไปวิ่งมา
จะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ดีจริงว่ะ
เดี๋ยวไปสภาก่อน
โคตรดี
ปวดหัวว่ะ
ทำไมอ่ะป้ากินยาหรือเปล่า
เพื่อนโทรไป
กินยาไหม
อยากกินตีน ไก่ หาเมียสักคนแม่งยากจังวะ
ป้าต้องหาหลายคนดิ หาคนหนึ่งยากก็หาสองสามคนจะได้ไม่ยาก
อ่ะ เคยหาแล้วสองสามคนน่ะยากเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ไอ้คนหนึ่งรับได้อะคนหนึ่งรับไม่ได้อะยาก
แต่เดียว รับได้อ่ะ
ใช่หรอ
ใช่
เดี๋ยวหนูเคยมีแฟนอย่างนั้นเหรอ
รับได้ ไม่ได้มีแฟนแต่ว่ามีคนคุยสองคนแล้วเขาก็รับรู้กันด้วย
ใครให้คุย
เขา จะไม่ได้คุยเดียวจะไม่ได้คุยแต่ว่าเป็นเพื่อนกันเฉยๆอ่ะ แต่ว่าไม่ได้คุยกับใครนะตอนนี้ก็ไม่มีใครตอนนี้เดียวสูดเดี๋ยวไม่มีสักคนนึงเนี่ย
เหรอ
ใช่
มั่นใจ
มั่นใจไม่มีเลย แม้แต่คนเดียวก็ไม่มีมีแต่เพื่อน
ใครโทรมา
ฮัลโหลจุนดูชีดา
ว่าไงไอหลานเชี่ย
ดูนั่นแหละเชี่ย
เอ้า อยู่ไหนเนี่ย
หนูดูบนถนนมีต้นไม้ด้วยแล้วก็ข้างซ้ายมีตึกอยู่ตึกนึงข้างขวามีต้นไม้หลายต้นเลยนะ
อ๋อโอเค
ดูรู้เหรอว่าที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ดูดำน้ำใบแดงเขียว
ไฟแลนด์เขียวเหรอ
มา
อ๋อโอเคโชคดีนะไอหลานเชี่ย
ดูนั่นแหละเชี่ย
โอ้โหพูดเชี่ย
แล้วลุงจะ
ด่า
ชัดมาก
ไปไหนวะนะ
ลุงไหม
ก็ลุงมาว่าหนูก่อนเลยป้าจะให้
เขาจะว่าลุงทำไม
เอ้า
เอางี้ไอหลานน่ารัก
นะคุณดูน่ารักที่สุดในโลก
ไอหลานน่ารักแบบเชี่ย
ลุงก็น่ารักแบบเฮี้ยๆ
โอเค
เอ้า ด่าลุงไหมเนี่ย
ปกตินะเป็นเรื่องปกตินะป้า ก็มาดิบูบู
นี่
แดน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 
ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ลูกก็ถามดิ
สวัสดีนะ พี่สาวพี่ชาย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันอ่ะ
อ๋อผมชื่อชงชงครับ
ชงชงได้ดิโทนนึงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไม่ได้มาด้วยกันเหรอ พี่สาว
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
อ๋อ
พี่ชื่อ มันเขี้ยวค่ะ
มันเที่ยว
มันบดมันเคี้ยว มันเคี้ยว
มันเที่ยวหรือเปล่า
ใช่ครับ
มันบดอ่ะมันเคี้ยว
ใช่มันบด
มันเที่ยวมา
มันบด
แบบมันไส้แบบนี้หรือเปล่า
ไปเปลี่ยนชื่อไหมพี่สาว
ไม่มีมันไส้
ผมว่าชื่อเรียกยากดีนะ
ดีออกไม่เหมือนใคร
อุ้ยผมสีเดียวกับหนูกับบ้าเลยอ่ะ ผมเหมือนกันเลยนะ สีผมเหมือนกันเลยอ่ะ
มาชอบอีกแล้ว
แล้วชื่ออะไรกันเหรอคะเนี่ย
หนูมิเกลนะ
ยินดีรู้จักครับ
ดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับคุณผู้หญิง
อะไรพี่ชายชื่ออะไรฮะ
ผมเหรอ
ใช่ครับ
ผมชื่อเกียร์ครับ
สวัสดีครับ คุณเกียร์
อ๋อสวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูด่วน
นี่ใครอ่ะ
นี่นายดูมาดุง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 
ว่าไงหลานเชี่ย
มากับ
ป้าออโรล่า
เรียกยาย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 ลูกเรียกยาย
คุณน้า
คุณยาย
ยายยาย
โอ้ยครับ
ยายลูกเรียกคุณยาย
ครับ
นั่นแหละ
หลานทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ดูนั่นแหละมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้อ่ะ
ก็หลานเรียกลุงมา
ว่าลูกว่าลุงทำไมเนี่ยลูก
พี่ต้องไปแล้วพี่จะจุยหิวข้าว
หลานนี่ซนจังเลยเนาะ
หนูไม่โซนหนูเป็นเด็กดีอ่ะ
โอ้ยเห็นล่าสุดเมื่อวานเนี่ยที่ตีกันอ่ะโอ้โหหลานบอกว่าอยากช้อนหน้าพ่อตัวเองมากเลย
ไม่มีอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่มีเลยหนูบอกว่าหนูด่าป้าหนูไม่กล้าทำป้าเดี๋ยวเป็นเด็กเนรทุน
ให้แบบ
เนรทุน
เด็กทุยเด็กทุย
อ๋อเป็นเด็ก
อ๋อวันนี้เลี้ยงลูกเหรอไอ้เกียร์
เป็นเด็กทุน
ฮะ
วันนี้เลี้ยงลูกเหรอ
จักรยานสอง
เลี้ยงทุกวันอ่ะป้อนกล้วยทุกวัน
เพิ่งมาเลี้ยงเอง
เอ้าปากอย่างดี
มันบ่นทุกวันเลยนะ
ชีวิตผมดูดิมีจักรยานคัน
ลูกเชี่ย
ท้ายยังโดนขโมย
ให้พี่ไปเบิก
ไอเด็กเชี่ย
เพราะว่าพ่อเชี่ยในลูกเลยเชี่ยด้วย
ถ้ารถเริ่มต้นแล้วผมจะเอาไปใส่
อ๋อ
ท้ายเบาะได้ไหมอ่ะ
มันใส่ท้าย
เลี้ยงด้วยลำแข้งน่ะเนาะใช่ไหม
ถูก
อ๋อ
จะได้แข็งแกร่งไงมิเกล
น้
งั้นเอาอะไร
วันนี้มิเกลทำอะไรเนี่ยหลาน
หนูไม่ได้ทำอะไรหนูดูดบาย
อ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไปอยู่แก๊งไปไปไกลไปไปอยู่แก๊ง
ไม่เอาหนูจะดูดบาย
ดูดอะไรอ่ะ
มีแก๊งไม่ทำอะไรอ่ะ
ดูดอะไรกับป๊า
เออดูอะไรอ่ะ
หนูจะดูดบาย
ดูดอะไร
โอ้
โหดูดิดูดิก็เจอแต่รถก็เลี้ยงหนูเด้อนะ
ก็อย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วลูกก็รู้ หมายถึงพ่อเองเหรอ
ลุงนั่นแหละ
จะพัดจะผูทำไมมาอยู่นี่
โอ้โหทิ้งลูกเลยโอ้โหดีจริง